สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่ หกร้อยสามสิบสอง นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นะครับในตอนที่ หกร้อยสามสิบสอง เนี่ยเป็นคำถามของแฟนคลับก็คือกรณีที่เราเนี่ยเป็นภรรยาเราอยู่ในประเทศไทยนะครับสามีเราเนี่ยมีลูกกับเราแล้วก็ไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับแล้วก็ไปได้ภรรยาใหม่ที่เป็นคนไทยด้วยกันนะที่ต่างประเทศ ที่เจอขึ้นบ่อยที่เจอบ่อยเนี่ยก็คือเป็นประเทศเกาหลีนะครับ สามีนะครับมีชู้กับหญิงไทยที่ประเทศเกาหลีเนื่องจากไปทำงานด้วยกันคำถามก็คือว่าถ้าภรรยาหลวงที่อยู่ประเทศไทยที่มีทะเบียนสมรสเนี่ยจะฟ้องหย่าและฟ้องชู้ฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรจากสามีที่ไปทำงานต่างประเทศเนี่ยและฟ้องชู้เรียกค่าเสียหายเนี่ยจะได้ไหมคะ ถ้าเราตอบกันแบบแต่แบบข้อกฎหมายเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะฟ้องหย่าและฟ้องชู้และเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรเป็นรายเดือนได้ นะครับเป็นรายเดือนได้แต่นะครับแต่อะไรแต่นะครับถ้าเกิดว่าสามีเนี่ย เขาไม่มีนะครับบริษัทนายจ้างในประเทศไทย เขามีบริษัทนายจ้างอยู่เฉพาะที่ประเทศเกาหลีและหญิงชู้ก็ มีบริษัทนายจ้างอยู่ที่ประเทศเกาหลี เวลาทำงานบริษัทที่เกาหลีจ่ายเงินเดือนให้เขาเขาไม่ได้ผ่านบัญชีนายจ้างที่ประเทศไทย ดังนั้นครับการที่เราฟ้องหย่าเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรเรียกค่าเสียหายจากชายและหญิงชู้ถึงเราจะฟ้องได้ก็จริง แต่เราจะได้เพียงแค่กระดาษเปล่าเพราะอะไรครับเพราะเราจะบังคับเขาไม่ได้ให้เขามาชำระยกเว้นอะไรครับเขามีทรัพย์สินให้เรายึดทรัพย์ถ้าเราฟ้องแล้วชนะคดีนะครับเราจะได้ใบหย่าและนะครับ เราจะได้ ทรัพย์สินของเขาด้วยถ้าเขามีทรัพย์สินนะครับนะครับพูดถึงกรณีที่เขามี ทรัพย์สินในประเทศไทยและถ้าเขามีนายจ้างในประเทศไทยนะครับเขาอาจจะร่วมมือกับบริษัทนายจ้างประเทศไทยแล้วส่งคนไปทำงานที่ประเทศเกาหลีอย่างนี้เราฟ้องเขาเรามีสิทธิ์ได้ตังค์คืนครับหรือถ้าเขาไม่มีกรณีเช่นนี้แต่เขามีทรัพย์สินมีที่ดินมีบ้านมีรถนะครับผ่อนหมดแล้วนะครับ หรือมีเงินฝากในบัญชีธนาคารเราจะฟ้องเขาเพื่อเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับ ก็สามารถทำได้แต่ถ้าเขาไม่เข้าเงื่อนไขพวกนี้นะครับเราในฐานะภรรยาเนี่ย ต้องทำใจนะครับแล้วก็ได้แค่ใบหย่าอันนี้ทนายต้องขอพูดในเรื่องของความเป็นจริงนะครับเพราะว่าทนายเนี่ยจะพูดแต่ความเป็นจริงนะครับ ไอ้เรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องจริงทนายจะไม่พูดนะครับเพราะว่าความเป็นจริงมันทั้งมีทั้งดีทั้งร้ายถ้าทนายพูดในเฉพาะส่วนดีอย่างเดียวเนี่ยนะครับหลายท่านเนี่ย ไปจ้างแล้วฟ้องนะครับจ้างทนายคนอื่นหรือทนายวีรยุทธ์ฟ้องเนี่ยแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้เงินอย่างที่ท่านคิดไว้เนี่ยท่านจะเสียใจเอาได้นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่หกร้อยสามสิบสองเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธ์นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ